สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเมนูไก่อบรสเด็ดมาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมปีกไก่ หนึ่งกิโลกรัมกับอีกหนึ่งขีด มาหั่นครึ่งตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณนำปีกไก่ใส่ภาชนะหรือนำใส่หม้อแบบดิฉันก็ได้ค่ะ ให้คุณปรุงรสไก่ด้วยน้ำตาลทราย สองช้อนชา ใส่ผงปรุงรสรสไก่ สองช้อนชา ต่อมาให้คุณใส่เกลือทะเล หนึ่งช้อนชา ใส่พริกไทยป่น ครึ่งช้อนชา ใส่น้ำมันสำหรับทำกับข้าว หนึ่งทัพพี หลังจากนั้นให้คุณใช้ทัพพีคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน และให้คุณพักไก่ไว้อย่างน้อย หนึ่งชั่วโมง ต่อมาให้คุณนำปีกไก่จัดวางลงในถาด มาให้คุณนำปีกไก่เข้าเตาอบ โดยใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส อบไก่นานประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบ สี่สิบ นาทีแล้วให้คุณยกไก่ออกมา หลังจากนั้นให้คุณนำไก่จัดวางใส่จานและเสิร์ฟทันทีค่ะ เมนูไก่อบแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ